สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องหมอแจนดูดวงไพ่ยิปซี วันนี้เราจะมาเช็คพลังงาน Energy นะคะ ไพ่เล่าเรื่อง นะ จะเป็นไซสัญญาณจากใคร นะคะวันนี้ผ่านมาทางไพ่ทาโร่ของหมอแจนเดี๋ยวหมอขอสับ ด้านหลังนะคะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะโดนขาตั้งกล้องโอเคไพ่ที่ตกออกมานะคะเป็นพลังงาน ชาวธาตุลมตุลกุมมิถุน King of Swords พลังงานของการเริ่มต้น อยากติดต่อสื่อสารพูดคุย การตัดสินใจ การหลุดพ้น นะการตัดสินใจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างการประกาศคำพูด ใครอยากจะจริงจังชัดเจนหรือคนของคุณอยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณผ่านทางโซเชียลออนไลน์ หรืออยากจะคุยกับคุณอยากจะบอกอะไรกับคุณสักอย่างนะคะ นะคำพูดการติดต่อสื่อสารใส่สัญญาณคนของคุณที่จะส่งผ่าน คนที่ไม่ได้พูดคุยคนที่หยุดนิ่งความรักความสัมพันธ์เขาอยากจะจริงจังชัดเจน ถ้ามีพัดลมดังก่อนหน้านี้หมอขออภัยนะเพราะว่ามันร้อนมากๆเลย อาจจะมีเสียงลมนะอาจจะมีเสียงลมเข้ามา ก็ขออภัยอะ มาดูต่อนะไส้สัญญาณไพ่เล่าเรื่อง ข้อความข่าวสารคนของคุณ อยากบอกอะไรกับคุณวันนี้ เขาอยากจริงจังชัดเจนนะเป็น energy ของ ไพ่ที่ตกออกมานะคะ การรอคอย คนที่อยู่ทางไกล อยากจะให้อุปสรรคและปัญหามันหมดไปเขากำลังตัดสินใจด้วยเหตุผล นะคะด้วยหลักเหตุและผลคนที่เคยหยุดนิ่งไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารมีพลังงานของคนที่เก่งคนที่ฉลาดคนที่มีสภาวะของความเป็นผู้นำ การรอคอยที่จะได้พบเจอกัน นะคะเขารอคอยที่จะมาหาคุณคุณรอคอยที่จะได้เดินทางไปเจอเขาเขารอคอยที่อุปสรรคและปัญหามันจะคลี่คลายไปนะคะเขายังคิดว่าคุณ ยังเป็นคนนั้นของเขาคือคนที่ทำให้เขามีความสุขนะเป็นคนที่ พร้อมที่จะเริ่มต้น เป็นครอบครัวแบบจริงจังชัดเจนอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นการตัดสินใจหรือหมดเวลาแล้วที่จะหยุดนิ่ง ที่จะไม่ได้พูดคุยที่จะไม่ได้ติดต่อสื่อสารหมดเวลาที่ energy ของพลังงานของเด็กๆอะนะคะพลังงานของเด็กๆที่แบบว่ามีความกลัวมีความไม่ชัดเจนมีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์และ กำลังคิดว่าตัวเขาจะมีวุฒิภาวะหรือจะกล้าจีบคุณจะกล้าบอกรักคุณจะกล้าทำ ความสัมพันธ์เนี่ยให้ชัดเจนมั่นคงไปในอนาคตเนี่ยรอสถานการณ์ก่อนไหมในอดีตเนี่ยนะคนของคุณ เป็นพลังงานแบบนี้แต่ตอนนี้นะคะเขา เชื่อมั่นในตัวเองพลังงานกลับมาที่เขานะคะ พร้อมทั้งคิดวิเคราะห์ด้วยสติปัญญาด้วยความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลนะ เหมือนการตื่นรู้อะมีพลังงานของชาวราศีเมษและคณะเมษที่โดดเด่นนะคะวันนี้ คนนี้เป็นชาวต่างชาติก็ได้หรือเขาทำงานเป็นระดับ CEO เป็นระดับผู้ควบคุม control บัญชาการ นะคะ ในลักษณะงานที่คนของคุณทำนะคะ สามารถเป็นทั้งหญิงทั้งชายก็ได้นะไม่ว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่มาชมคลิปนี้ของช่องหมอแจนนะคะ คือการตื่นรู้ การหลุดพ้นออกจากพันธนาการความหวาดกลัวความไม่มั่นใจในทรัพย์สินเงินทองแล้วก็การหยุดนิ่งชะลอที่จะมอบความรักความรู้สึกให้คุณ แต่ณตอนนี้เขาคิดว่าเขาอะนะคะพร้อม ที่จะเป็นคนสำคัญของคุณเขาพร้อมที่จะ เดินไปข้างหน้า นะคะพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้ามีคุณไปด้วยกันและจะเป็นความสุขเขาตัดสินใจเลือกคุณและก็อยากให้คุณตัดสินใจเลือกเขา นะคะวันนี้เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยเพราะทำไมคะเหมือนเราสองคนนะคะลงเรือไปด้วยกันจะมีลูกไปในอนาคตนะคะสร้างครอบครัวไปถึงฝั่งฝันหมอเชื่อว่าใครที่ชมคลิปนี้ คุณกำลังจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เข้ามามี power มีอำนาจการตัดสินใจที่จะช่วยเหลือดูแล take care support ทำให้คุณมีความสุข อาจจะเป็นคนนั้นที่คุณรอคอยก็ได้หรืออาจจะมีพลังงานที่ใหม่ๆเลยเข้ามาคนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างลักษณะแบบใดก็ตามนะคะเขา จะมีวุฒิภาวะอยากปกป้องคุ้มครองดูแลทำให้คุณสบายใจแล้วมีความสุข คนคนนี้ได้เข้ามานะคุณเจอแล้วแหละนะคะคนคนนี้นะคะหมอบอกเลย คือเหมือนจักรวาลหรือเบื้องบน ได้พิพากษาหรือได้ตัดสินแล้วว่าคุณทำกรรมดีมาควรจะได้รับสิ่งที่ดีๆได้แล้ว ควรจะได้รับคนเจอคนที่ดีๆความรักที่ดีๆที่จะชัดเจนจริงจังจริงใจพร้อมที่จะปกป้องดูแล take care และสร้างครอบครัว ทำให้คุณมีความสุข ว้าววันนี้พลังงานดียอดเยี่ยมเว่อร์เลย นะคะดียอดเยี่ยมมากเลยเป็นคนไทยที่ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพื่อนๆ นะมาดูซิมาดูต่อนะ พลังงานที่ตกออกมา Knight of Pentacles นะเดี๋ยวหมอขอสับอีกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูพลังงานที่ร่วงออกมาอีกนะคะ Knight of Pentacles ไปสู่ราชินีเหรียญ และไปสู่10เหรียญ ว้าว เขากำลังจะพูดหรือจะบอกอะไรกับคุณ10เหรียญความมั่นคงความรักที่มั่นคงความร่ำรวยความจริงจังความชัดเจน และในใต้สำรับนะคะพอดีหมอ บังเอิญแบบ แอบดูใต้สำรับไงปกติไม่ได้แอบดูไงแอบดูใต้สำรับ Page of Pentacles ได้เป็น King of Pentacles เห็นไหมคะเขามีพลังงาน energy ที่ ที่ มีความเป็นผู้ใหญ่ กล้องไม่โฟกัสนะแป๊บหนึ่งนะมีความเป็นผู้นำมีความเป็นผู้ใหญ่มีความร่ำรวยและมีความเชื่อมั่นมีความมั่นคงและมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวย และเชื่อมั่นศักยภาพของตัวเองแล้วว่า ตัวเองที่เขาประเมินศักยภาพของตัวเขาเองว่าเขามี ศักยภาพเพียงพอที่จะเริ่มความสัมพันธ์ครั้งใหม่ Knight of Pentacles มาสู่ราชินี Queen of Pentacles ก็คือเขามองว่าคุณ และเขา สามารถ มีความมั่นคงทางการงานการเงินนะคะ และเป็นความรักที่มั่นคงอ่ะความรักที่ดีต่อใจจริงๆเขาคิดว่าตอนนี้เขามีวุฒิภาวะพอและคนคนนี้ คือง่ายๆแบบผู้ชายคนหนึ่งรู้สึกอยากจะดูแลผู้หญิงคนหนึ่งนะอันนี้หมอยกตัวอย่างเพราะว่าเราต้องยกตัวอย่าง case study ที่เป็นผู้หญิงอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรผู้หญิงจะไม่บอกว่าฉันมีฐานะดีพอที่จะดูแลผู้ชายคนหนึ่งคือมันไม่ใช่ของมันไม่ make sense อะมันไม่สมเหตุสมผลหมอก็ต้องยกตัวอย่าง case study ผู้หญิงถูกไหมคะและเวลาผู้ชายที่มาดูคลิปนี้ก็จะบอกคุณก็ต้องคิดสิว่าหมอยกตัวอย่างคือมันต้องสมเหตุและสมผลมันต้อง make sense ถูกไหมคะ ผู้ชายคนหนึ่งกำลังคิดว่าตัวเขาอ่ะมีฐานะดีพอหรือมีอำนาจในการตัดสินใจที่จะมอบความรักให้ผู้หญิงของเขาคนหนึ่งที่มองดูมีฐานะดีถูกไหมคะ ดูร่ำรวยและเขาอ่ะตัวเขาเองอ่ะเทียบจากตัวเขาอ่ะจะสามารถเป็นตรงนั้นให้คุณได้ไหมบางทีเขาอาจจะยังไม่พร้อมในการที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ในอดีตเพราะเขาประเมินตัวเขาว่า ยังดูไม่มีศักยภาพพอทางการเงินหรือความร่ำรวยในอนาคตในระยะไกลๆแต่ตอนนี้เขาคิดว่าคนคนนี้ของคนของคุณนะคุณผู้ชายของคุณผู้หญิงในคลิปวิดีโอนี้เขา มั่นใจ และเขาคิดว่าเขามั่นคงกับคุณได้แล้วเขาไม่ลุกดิกแหละนะ ไม่หันซ้ายหันขวาที่จะไปคนนู้นคนนี้อะไรก็ตามแต่มั่นคงเป็นความรักที่มั่นคงเนี่ยมันเป็นความรักแบบเนื้อคู่เห็นไหมคะ Judgment คือ การพบเจอกันการปิ๊งกันตั้งแต่แรกพบแต่สองคนคุณสองคนน่ะมีความหวาดระแวงว่า เขาจะมาหลอกอะไรฉันไหม เห็นไหมคะ นะเขาจะมาหลอกเงินไหมผลประโยชน์หรือเปล่า คุณผู้ชายก็กลัว คนของคุณนะคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงตัวคุณก็มีความกลัวหรือมีความหวาดระแวงเหมือนกันเพราะเรามีความทำไมคะมีความร่ำรวยมีความมั่นคงมั่งคั่งและส่วนใหญ่ในอดีตหมอเชื่อว่าช่องหมอพวกคุณอ่ะคุณผู้หญิงอ่ะคุณจะเจอผู้ชายที่เราจะต้องไปทำไมคะคอยไปดูแล support หรือช่วยเหลือแต่มีเปอร์เซ็นต์น้อยมันก็มีเหมือนกันนะที่คุณไม่ต้องไปดูแล support ผู้ชาย เวลาที่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วอ่ะแบบเป็นครอบครัวหรืออะไรแล้วส่วนใหญ่หมอพูดแบบนี้นะคะแต่ไม่จำเป็นทุกคนนะบางคนคุณไม่จำเป็นต้องไป support คุณเป็นช้างเท้าหน้าในครอบครัวนะโอเคไหม get ป่ะเนี่ยนะคะหมออยากจะแปลประมาณนี้ให้ฟัง นะคะแต่ผู้ชายส่วนใหญ่ที่มาชมคลิปนี้คุณก็เดินผู้หญิงนะเกี่ยวกับเรื่องเงินนั่นแหละ มันนะคะมันเป็นคล้ายๆแบบนั้น เข้าใจนะเพราะเราส่วนใหญ่ถ้ามาอยู่ในวงโคจรที่ดูไพ่เล่นไพ่ดูไพ่กับหมอแจนหรืออยู่ channel ดูดวงอ่ะ ไม่มีใครมีความรักที่ดี perfect สมบูรณ์และเราโดนเปย์ตลอดแล้วมาดูหรอกค่ะ no เป็นไปไม่ได้ impossible that ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าเขาหลอกเราความรักไม่ดีผิดหวังอกหักเสียใจหรือเราโสดหรือเราเป็นม่ายนานแล้วเราอยากมีความรักมีแฟนเราเห็นว่าพลังงานคลิปของหมอแจนมี energy ที่อัปเดตแล้วตรงเราก็มาเช็คพลังงานเพื่อเราจะได้รู้ว่า ที่ผ่านมาเมื่อวานเนี้ยหรือที่ผ่านมาเรายังไม่ได้เจอใครเลยอะหมอแจนเนี่ยแหละค่ะเห็นไหมคะสิ่งที่เรารอคอยผู้ชายของเราคนนั้นที่เป็น Emperor อะ เราจะเจอคนที่ทำให้เรามีความสุขและคนนี้รวยมีฐานะดีรวมทั้งคุณผู้ชายคุณก็จะเจอผู้หญิงที่มั่นคงและมั่งคั่งคือเธอคนนี้มีตังค์อะเอาง่ายๆนะพูดความจริงอันนี้พูดความจริงค่ะนะตัวคุณก็มีตัวเขาก็มีเนี่ย Queen เหรียญกับ King เหรียญขึ้น10เหรียญอยู่ตรงกลาง Judgment ขึ้นด้วย นะแต่เดี๋ยวก่อนแต่ก่อน ช้าก่อนนะให้ระวังเพราะ10เหรียญบางทีมันอาจหมายถึงว่าดูด้วยนะเขาหลุดจากพันธนาการคนของเขาหรือยังถ้าเขาเป็นม่ายอย่างเงี้ยคือเขามีอะไรที่ยังต้องติดพันกับครอบครัวเดิมครอบครัวเก่าเขาที่รับผิดชอบไหมหรือเขาหย่าอะไรเรียบร้อยแล้วไหมดูดีๆเพราะว่าเราไม่ได้ดูดวงส่วนตัวให้ใครเราดูภาพรวมนะคะอันนี้อะไรที่อยากเตือนหรือเพื่อไม่ให้คุณ พลาดอ่ะเดินพลาดอ่ะก้าวพลาดอ่ะถ้าเราไม่ให้คำเตือนเราก็จะชะล่าใจไงว่า หมอแจนทายแม่งดีหมดเลยมันคงต้องดีวิลสมาละไม่ใช่นะไม่เอาด้วยโลกสวยเราอยู่บนหลักฐานของความเป็นจริงนะทีนี้เรามาดูตรง Emperor ต่อ Six of Cup นะ การย้อนไปในสถานที่เก่าการได้กลับไปเจอกันอีกครั้งหนึ่ง กับคนคนนี้แปลว่าคนคนนี้ทำไมคะคุณต้องรู้จักมาแล้ว ถ้าคุณบอกหมอแจนหนูไม่เคยรู้จักเลยตั้งเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาบ้างแล้วในอดีตชาติและก็ได้หวนกลับมาเจอกันแล้วคุณรู้สึกปิ๊งกันกระทันหัน แล้วก็จะได้เจอคนคนนี้นะคุณจะได้รับคือคนคนนี้จะชัดเจนเนี่ยเพราะว่า Victory Six of Wands คือชัยชนะในการที่รอคอยในการที่หยุดนิ่งหรือรอคอยการตื่นรู้รอคอยความหวาดกลัวหวาดระแวงในตัวเขารอความพร้อม นะตอนนี้เขาคิดว่าเขาพร้อมแหละ เขาอาจจะประสบความสำเร็จทางการงานการเงินแล้วและเขาก็ตัดสินใจได้รู้สึกความคิดของตัวเองแล้วว่าจริงๆเขารักคุณ แต่ที่เขาถอยไปหรือก็กัก ถอยไป ถ้าเป็นแบบกักกักอ่ะนึกออกไหมคะคำว่ากักกักอ่ะ คือกักกักหมายถึงกักกักอารมณ์ความรู้สึกที่แบบว่ายังไม่แสดงออกยังไม่ชัดเจนหรืออะไรก็ตามแต่ เกี่ยวข้องผ่านงาน อุปสรรคและปัญหา10ดาบมันจะหมดไปความเจ็บปวดความเสียใจมันจะหมดไป7ถ้วยและ10ถ้วยนะคะความสุขความฝันจินตนาการ หมอ จะเปิดใต้สำรับอีกครั้งหนึ่ง The Hierophant นะคะเป็นพลังงานราศีพฤษภ วันนี้มีพลังงานที่โดดเด่นนะราศีพฤษภราศีเมษ เป็นแบบราศีหรือลัคนา เพราะมันมีอิทธิพลใหญ่อะนะคะนึกออกไหมใช้ราศีกับลัคนานะและดาว เมื่อกี้ที่หมอพูดไป ธาตุลมตุลกุมมิถุน ตุลกุมมิถุนคือเป็น energy ของน่าจะเป็นดาวจันทร์ของเขาดาวจันทร์ของเขาหรือดาวจันทร์ของคุณ คนเกิดเดือนเมษายนหรือคนเกิดเดือนพฤษภาก็ได้คุณจะเจอ energy ความรักที่น่าจะได้รับความรักที่ดีที่มั่นคงที่ชัดเจนจริงจังอ่ะเพราะไพ่ The Hierophant มันเป็น energy ของไพ่แต่งงานได้นะ ถ้าแบบ ไพ่ชาวต่างชาติอะไพ่ The Hierophant คือแต่งงานนะคะนึกออกปะ แต่งงานมีความสุขอะเราได้ Six of Cups กับ Six of Wands 6 กับ 6 นะคะคือความรักความสุขจะเริ่มต้นขึ้นนะคะอาจจะมีของฝัน ของฝากของกำนันนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะหมอขอจบคลิปนี้ประมาณนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ